สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานบอนไซทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชม ต้นไม้ผืนบ้านนะครับ ซึ่ง ผมเองก็ ยังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ ไปพบมาก็ เห็นว่าใบมัน มีเอกลักษณ์ของมัน ดูสวยดีก็เลย ลองเอามาทำบอนไซตอนที่ เริ่มฝึกมาเล่นบอนไซใหม่ๆครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยว่าที่ผม ไม่รู้จัก ชื่อของต้นนี้ด้วยนะ มีรุ่นพี่บางคนที่ผมได้ปรึกษาเขาก็บอกว่า คือวันนั้นผมถามว่าเป็น ชนิดของต้น นกนอนไหม ผมถามเขาอย่างนั้น ซึ่งรุ่นพี่ท่านนั้นก็บอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าดูลักษณะของใบมันจะใหญ่กว่าต้นนกนอน ซึ่ง เท่าที่ผมสังเกตมาก็ผมเองก็คิดว่าก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่นกนอนนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นต้นอะไร ถ้าเพื่อนๆท่านใด รู้ชื่อนะครับ ก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็น ที่คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวมันดูใบใกล้ๆเลยนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ เพราะว่า เป็นใบอ่อนนะครับที่เริ่มจะแก่แล้วนะครับ เวลาที่มันออกใบอ่อนเนี่ย ใบแก่กับใบอ่อนเนี่ยจะตัด อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ดูลักษณะใบแล้วมันก็จะมี การห้อยๆลงมานะครับ ซึ่งก็ ในมุมมองส่วนตัวก็มันมีเสน่ห์อยู่นะครับ เพราะว่าต้นนี้ผมก็จะทำ เป็นการเลียนแบบ ที่มันอยู่ในธรรมชาติเลยนะครับ เอากิ่งแล้วก็ ทำเป็นทรงห้อยลงมาเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆเป็นการ ลองผิดลองถูกนะครับ เป็นการทดลองเพราะว่าผมเองก็ ยังไม่รู้อะไรอีกมากนะครับ ก็เป็นมือใหม่ อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากกำลังใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยครับผม ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ